สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ โพธิ์ทองเจริญยนต์นะคะ นี่ นำรถเข้าใหม่นะคะ4พ่วง เมื่อวาน3พ่วงนะคะ วันก่อน1พ่วงนะคะเป็น4พ่วงนะคะ3พ่วงนี้เข้าใหม่ อีซูนะคะ360แรง ดำทั้งหมดนะคะ นี่นะคะนี่จะมี1 2 3พ่วงนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้าออกตลอดนะคะที่นี่นะคะ พอดีถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาดูรถมาชม มาดูก่อนได้นะคะมาทดลองขับได้ มาทดลองก่อนได้นะคะมาทดลองขับได้มีคนพาขับนะคะ นี่นะคะ3พ่วง ตัวนี้จะปี57นะคะส่วน2พ่วงนี้จะปี52นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,750,000 บาทนะคะ ปี52ส่วนตัวนี้อยู่จะเปิดราคาไว้อยู่ที่ 2,300,000 บาทนะคะ ก็สามารถโทรมาคุยกันก่อนได้นะคะโทรมาคุยกันก่อนได้ นี่นะคะ ก็พี่ๆเขาถอยจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางดีทุกเส้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูยางนะคะ นี่นะคะ นี่ยางตัวลูกนะคะใหม่ทุกเส้น นี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะรายละเอียด โทรที่เบอร์ 0981391759 หรือว่าโทร 0910659984 นะคะ นี่นะคะวันนี้ โพธิ์ทองเจริญยนต์นะคะ ขายแล้วนะคะ นำขายแล้วรถพ่วง ลูกค้ามีเงินดาวน์เท่าไหร่สามารถบอก ได้นะคะ เข้ามาปรึกษาได้ ร้านตั้งอยู่ที่ บ้านโพทอง ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยว จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครติดตามฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ